เปลี่ยนมาใช้กล้อง สายรัดหน้าอกแล้ว รู้สึกว่ามัน มันมีปัญหาเรื่องลมเรื่องน้ำน้ำยังแรงอยู่เลย เรือขวางไม่ได้ต้องปล่อยตามน้ำ การตกก็เลยก็ต้องเปลี่ยนไป ต้องมองกันลักษณะนี้ ลุงเหน่งก็เลยต้องใช้เนี่ยสายคาดอกเอา ไม่ได้ใช้มานานแล้วงงๆอยู่เหมือนกัน <laughs> ทิ้งไว้นานสายจะเสื่อม เพราะว่ามันของถูกอะมันไม่ใช่ของแพง ไม่มีปัญญาซื้อของแพง เรื่องเรื่องคือเสียดายตังค์ มาแล้ว เรือเรือโม่ โม่ปูน ปูนแผ่น ก็จะมาเททำเขื่อน ลุงเหน่งไม่รู้ลุงเหน่งจะตกกุ้ง <laughs> ได้มาแล้วตัวที่สอง น้ำมันยังแรงอยู่เลยเนี่ยกุ้งตัวแค่นี้ เวลาปั่นมามันเหมือนกับมันหนักนะมัน ทวนกระแสน้ำ อ่านี่ การหลุดไปแล้ว ถ้าตัวใหญ่ๆคงจะปั่นนานแหละ นี่ตัวมันไม่ใหญ่ มันทวนกระแสน้ำน้ำมันยังแรงอยู่ เห็นไหมเนี่ย มาสักไกลเลย น้ำลึกมากเลยตรงนี้ ลึกกว่าทุกที่ นี่ดูนี่ขนาดน้ำลึกยังเจอกุ้งไซส์นี้เลย โอ้ <laughs> กินได้เอาหมด แต่ถ้าตัวเล็กมากก็ไม่เอา เราก็ต้องเลือกไซส์เอาหน่อย หนีตัวเล็กก็มาเจอตัวเล็กอีกแหมจริงนะ ตัวใหญ่ๆมันไปไหนกันหมด โอ้ย ตกน้ำซะลึกตึงเลย เดี๋ยวต้องย้ายแล้วไม่ไหวแล้วเจอแต่ตัวเล็กๆ ดูดิ ตัวนี้ ดิ้นดิ้นหลุดไหม ไม่หลุดนี่ นี่อย่างก็ไม่รู้ สว่างมันเยอะด้วยแถวนี้ อ้าวเป็นกุ้งอีก อืม เจอแต่กุ้งแบบนี้เว้ย กุ้งสวยๆไปไหนหมดเนี่ย ไม่ค่อยมีตัวสวยเลยอะ ไปตกตรงนู้นก็ไม่ได้ เรือไอ้ เรือที่มันลากรถปูนอะ เดี๋ยวจะไปเกะกะเขาวิ่งไม่ถนัด เดี๋ยวก็จะ จมเรือซะจมจมเรือเราซะ ก็เลย ไปตกไม่ได้ เขาเลิกยังไม่รู้เห็นไปจอดเทียบอีกแล้ว ถ้าเลิกแล้วลุงเหน่งจะได้เข้าได้ ถ้ายังไม่เลิกก็วันนี้ก็คงจะไม่ได้เข้าแหละ โอ้โห ตัว <laughs> โธ่เอ้ย อืม ไซส์ ไซส์ดีด้วย ไซส์กุ้งนาง ไอ้เหลือง หน้านี้มีแต่ไอ้เหลืองเยอะ กุ้ง กุ้งนางก็หมายถึงกุ้งไข่อะ มันมีน้อย เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะมัน ช่วงหน้าฝนมันไปออกไข่ออกลูกออกหลานหมดแล้ว ตัวมันก็เลย คือต้องอยู่ด้านล่างบ้าง อยู่ทั่วไปแหละ แต่จะเข้าไปอยู่ตามสวนเนี่ยเยอะ พวกกุ้งนาง มันจะหลบไง แต่พอถึงฤดูหน้าผสมพันธุ์ มันก็จะออกมา พอเข้าหน้าฝนมันก็จะมีไข่ เขาจะไปวางไข่ปากอ่าวนู่น มันจะออกไปที่น้ำเค็ม เพื่อที่ว่าจะไปวางไข่ สัญชาตญาณกุ้ง พวกกุ้งนางจะเป็นแบบนั้น สังเกตหน้า ช่วงต้นฝนน่ะ ต้นฝนนี่ กุ้งนางจะเยอะ ตอนฝนเริ่มตกใหม่ๆอ่ะนะกุ้งนางเยอะ ลุงเหน่งจะสังเกตตรงที่ว่ามันมีพวกหญ้าเน่าหญ้าอะไรมันออกมา ฝนใหม่ๆอ่ะพวกกุ้งนางก็จะพากันออกมาเยอะ ก็แสดงว่ามันไปหมกตัวอยู่ในสวนนะ ไปผสมพันธุ์ไปอะไรกันในสวน พอเวลา เอ่อ ฝนลงเยอะๆไข่มันเริ่มแก่จัดมันก็จะล่องลงไปข้างล่าง เพื่อที่ว่าจะไปผสมพันธุ์ผสมพันธุ์วางไข่กัน ตัวผู้ก็จะไปฉีดน้ำเชื้อ ประมาณนั้นนะ หนึ่งก็โม้ไปเรื่อยนะจริงเปล่าไม่รู้ <laughs> เออยิ่ง ยิ่งตกตัวยิ่ง เล็กลงเว้ย แก้วอ่ายังยังใช้ยังใช้ได้อยู่ ไซส์ยังใช้ได้อยู่ น้ำข้างล่างมันยังไม่หยุดเลยนะมันไหลขึ้นยังไม่หยุดเลย แต่น้ำข้างบนไหลลง เดี๋ยวถ้าน้ำข้างล่างไหลลงด้วยนะทีนี้แรงปู๊ดเลยเหมือนเมื่อวานเนี้ย น้ำแรงตกไม่ได้เลยต้องเลิก แต่ก็นู่นนะห้าโมงได้มั้ง ก็ต้องยกมั่วๆน้ำบนลงน้ำน้ำล่างยังขึ้นเลย มันขึ้นไม่หยุด แต่ก็อ่อนแล้วแต่ยังไม่หยุด ก็อาจจะยกยากหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ยมัน เข้าใต้ท้องเรือ เราจะหันกลับอีกข้างก็ หันได้แต่มันก็ไม่ถนัดอีกอะ มาอีกตัวแล้ว แก้ว โอ้ไซส์เดียวกันหมดเลยพ่อคุณเอ้ย สวยกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ไหม หรือว่ามันไม่ทัน <laughs> พวกนี้มันลุมก่อน ตัวสวยๆ <laughs> กินไม่ทัน แม่ อืม เฮ้อไซส์เดียวกันหมดเลยเพราะคุณลุนช่อง ไม่ใหญ่กว่านี้แล้วใช่ไหมวันนี้ ขอสวยๆสักสองตัวสามตัวไม่ได้หรือ ดูที่เนี่ยไซส์เดียวกันหมดเลย อืมพอได้ย่างกิน ขายไม่ได้ก็ย่างมันซะ แต่มันขายได้หมดแหละราคาก็ลดหลั่นลงไป แต่ส่วนใหญ่ก็คงจะต้อง ไม่ต้มเกลือก็ต้อง เผากันแหละ ไฟแรงๆนะ วางแล้วก็กลับไปกลับมา ให้เปลือกมันออก ดำสักนิดแหม่กำลังหอมเลย เอ้วันนี้สงสัยจะได้แต่กุ้งแกงซะละกะมัง แป๊วแววแป๊วแวว เยอะจัด มาจากไหนมายังไง มาอีกหนึ่ง สงสัยชุดนี้วันนี้จะเจอชุด ชุดเอ่อเขาเรียกไซส์รับแขกนี้ เจอแต่ไซส์รับแขกทั้งนั้นเลยวันนี้ รับแขกหรือไล่แขกยังไม่รู้เลย <laughs> น่าจะไล่แขกมากกว่า อืม ทำไมมันเอียงงี้อ่ะ ลมมันพัดนะ แกว่งไปแกว่งมา ได้ปลามาสามสี่ตัวมั้งน่ะ อยู่ในสะบก เฮ้ยกุ้งมันไปไหนหมดเนาะ มันเงียบไปเลยนะเนี่ย วันนี้สงสัยก็คงจะได้แค่นี้ละมั้งท่านผู้ชม เนี่ยลุงเหน่งก็ยังได้ปลากดไปแกง สี่ตัว มีหน่อไม้อยู่หน่อยนึง แกงพอได้แกงอยู่ วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนละครับเพราะว่าน้ำเริ่มจะแรงแล้วเนี่ย เนี่ยสังเกตดูน้ำนี่ เริ่มไหลแรงแล้ว น้ำเริ่มแรงแล้ว ลุงเหน่งก็ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามและติดตามรับชมลุงเหน่ง เดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ